อ่ะเริ่มต้นที่น้องหนูดีก่อนแล้วกันนะครับอ่ะสวัสดีกับทักทายกันสักเล็กน้อยค่ะหนูดีค่ะ
ได้เลยครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากค่ะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมึนๆแล้วนิดนึงนะคะ
เมื่อมือแล้วใช่ไหมอะอัปเดตนิดนึงครับหนูดี หลังจากการประกวด Miss Grand International เสร็จ พี่อิงฟ้าประกวดเสร็จเรียบร้อย มีแผนที่เราจะไปต่อหรือยังฮะ
มีแล้วค่ะ
อ่า
แต่ว่ายังไม่ได้บอกนะคะว่าจะไปที่ไหนเดี๋ยว
อ่า
ฝากทุกคนนะคะรอติดตามชมกันด้วยค่ะ รับรองว่าทำเต็มที่แน่นอน เพราะเรามันอ่างทองริโก้ตัวเดินอยู่ละแม
อันน่า
อ่าน้องจะสวมสายสะพายประเทศไทยไปประกวดระดับอินเตอร์เนี่ยผมซึ่งจะเป็นเวทีไหนรอประกาศเร็วนี้นั่นเอง
ว้าว ที่สุดที่สุดไปกันต่อเลยครับสำหรับคุณชาล็อตครับ
อ่า ชาลอตครับ บอกเลยว่าคนนี้ขอเสียงหน่อยเร็ว อ่าแฟนคลับ
เบามากเบามากเบามาก
ขออีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งไม่เหมาะสมเลย ขออีกรอบหนึ่งครับ อ่าแฟนคลับล้นหลามจริงนะคนนี้ไปไหนมาไหนก็คือมีแฟนๆติดตัวกันเลยทีเดียว
ใช่
อ่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้ชาล็อต
ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง พี ดี Miss Grand นครนายกมากๆนะคะ ที่เชิญเราสองคนมาร่วมงานน่ารักน่ารักวันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นงานที่อบอุ่นมากๆ
ครับ
คือปกติเวลาไปงานจะต้องแบบลากราตรีไป อันนี้คือแบบอุ๊ยเราแต่งตัวมาผิดธีมหรือเปล่าเหมือนเราไปทะเลเลย แต่ก็ พี ดี บอกว่าน่ารักก็โอเคต้องขอบคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะที่มาร่วมงานนะคะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้มิสแกรนด์นครนายกวันนี้ก็เป็นหนึ่งในกรรมการก็จะเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดค่ะ
อ่าแล้วก็ถามเพิ่มเติมแล้วตอนนี้เรามีผลงานอะไรบ้างให้แฟนๆติดตามครับชาล็อตครับ
ใช่แล้ว
ก็จะมีงานเอ่อเรื่อยๆนะคะ คอยอัปเดตในเพจ Miss Grand Thailand นะคะแล้วก็
ครับผม
จะกำลังจะเวิร์กช็อปซีรีส์เล่นด้วยกันนะคะ เรื่องแค่บอกว่า แค่อยากบอกว่า
เออแค่อยากบอกรักนะ
แค่อยากบอกรักอ่
แค่อยากบอกรักนะคะก็
เออ
า
ฝากซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายทำด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อคอนเสิร์ตวาทศิลป์ช่วงเดือนธันวาค่ะ
ครับ
ก็เป็น
อืม
Miss Grand Thailand แล้วก็ Miss Grand International เข้าร่วมด้วย แล้วก็จะเป็น
ว้าว
คอนเสิร์ตเดี่ยวเอ่อต้นปีหน้าของตัวเองค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
อ่า
อ่า
และติดตามคอนเสิร์ตเดี่ยวของชาล็อตด้วยนะต้นปีหน้าเราจะเห็นน้องขึ้น stage ในการร้องเพลงเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนั่นเองนะครับอ่า
เออไม่รู้ว่าเขาเขินไหมแต่พิธีกรเขินละ
จริงฮะตอนนี้คือ
เสียงกรี๊ดจนเขินละ
เสียงกรี๊ดกรี๊ดดังจนแบบเขินเองแล้วครับ
อ่าโอเคครับงั้นขอเสียงปรบมือกับทั้งสองท่านเลยเชิญครับ
โอเคขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ โอเคนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสวยมากค่ะ
สวยมากสวยจริงๆสวยจริงเออ แต่ขอบคุณจริงๆนะคะตอนนี้รอผลคะแนนสักครู่หนึ่ง
โอ้โห ได้เลย
เดี๋ยวต่อไปเราจะให้น้องๆทั้งสามคนสุดท้ายเดินโชว์อีกรอบหนึ่ง
เออแปลก แปลกเนาะแปลกเนาะทำไมเวลาเราเดินไปไหนมาไหนไม่มีใครพูดว่าเราสวยมากแบบนี้เลย
จริงฮะไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราสวยเกินไปหรือว่าเราไม่สวยนะฮะ
ทำไมทำไมได้ยินคำว่าสวยมากสวยมากอีกตลอดเลย
เนาะ
อ่ะวันนี้เขาบอกว่าอยากจะเชิญจะชมอีกครั้งหนึ่ง
เออ อ่านะครับผมเดี๋ยวต่อไปนะผมเตรียมตัวพบกับ finale final สามคนสุดท้ายในการเดินโชว์นะครับผม
ครับผม บายเลยจ้ะอ่านะฮะโอเค โอเคนะคะเออแป๊บหนึ่งนะคะไม่ใช่คนได้ไม่ใช่คนได้ อันนั้นใครเอาน้ำร้อนไปสาดถูกปะ เออ
อ่า พี ดี มิสแกรนด์นครปฐมนครพนมนะครับนครนายกตราดนะครับผมแล้วก็น้องชาล็อตหนูดีนะครับ
เรียนเชิญคุณหนูดีและคุณชาล็อตที่บริเวณด้านบนนะครับ พี่ต้องขอขอบคุณจริงๆแม้ว่าใครจะไม่ปฏิสัมพันธ์กับพี่เลยน้องเท่านั้นที่พยักหน้าให้พี่ตลอดขอบคุณมากๆค่ะ จ้า ยังไม่พร้อมค่ะ
เดี๋ยวรอพี่กิ๊กสักครู่หนึ่งนะครับผมพีดีมิสแกรนด์นครนายกของเรา
ได้ครับ
ให้ นะครับผม นะครับผมขอเสียงตบมือต้อนรับพี่กิ๊กนะครับผมนะครับพี่นุ๊กพี่บอมนะครับพี่กิตนะครับพี่โทนนะครับผมแล้วก็ด็อกเตอร์นะครับ พีดีจังหวัดที่มาร่วมงานในวันนี้ด้วยขึ้นถ่ายรูปด้านบนเวทีนะครับ และหลังจากนี้เราก็เตรียมพบกับความสนุกจากคอนเสิร์ตนะครับผมศิลปินที่จะมาสร้างสีสันให้กับงานเราในวันนี้นั่นเอง
เชิญครับ
นะครับ นะวันนี้จะเป็นเหล่าบรรดา พี ดี ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์แต่ละจังหวัดนั่นเองนะครับผม
อ่า คุณต้นเหรอฮะ
อ่าเดี๋ยวมองกล้อง
คุณโทนคุณโทน
อ่าเดี๋ยวรอคุณโทนสักครู่หนึ่งนะคะ อ่าคุณโทนครับผม พี ดี มิสแกรนด์นครปฐมวิ่งเลยนะคะวิ่งเลยอันนี้เป็นคิวพิเศษนะคะที่พี่หมีทอยจัดให้อีกด้วยนะครับ เออ
อ่าประมาณนี้ก่อนนะครับตอนนี้ศิลปินของเราพร้อมแล้วนะครับ โอเค นะครับขอเสียงปรบมือให้กับ พีดีของเราในทุกๆจังหวัดด้วยนะครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ หลังจากนี้ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน enjoy กับโชว์ที่จะเกิดขึ้นนะครับขอให้มีความสุขกับโชว์ต่อไปนะครับ
โอเคขอบคุณมากๆครับ ชอบชอบข้างหน้านี่จังเลยนะโอเค นะครับตอนนี้นะฮะศิลปินของเรานะครับน่าจะ ใกล้พร้อมกันแล้วนะครับ
อยากนั่งเนี้ย มาไหม อยากนั่งเนี้ยมันเห็นชัดอ่ะ ใช่ มาเลย
โอเค อ่ะ พี่ได้วัดหัวใจให้หน่อยครับ one two three โอเคและสุดท้ายครับขอเสียงปรบ ห้า สี่สามสองหนึ่งปรบมือ มาไหม ไป
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
ชะเฮ้ เอารับวง
รำวงวันลอยกระทง
เฮ้เฮ้
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้
เราสุขใจเอ้า
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เฮ้
วันเพ็ญ
แล้วและขอต้อนรับทุกท่านกับเทศกาลลอยกระทงนะศักดิ์สยามเล็กไซด์รีสอร์ทด้วยพลุสวยๆของเราวันนี้จ้า เฮ้เฮ้จ้า เอ้าเอ้า
ลอยลอยกระทง กันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
เฮ้เฮ้
รำวงวันลอยกระทง
ไปไปไป
รำวงวันลอยกระทง
ไปเลย
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ไปแล้ว
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ชอบ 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 นะเราก็ขอให้ทุกท่านนะฮะ โด่งดังเป็นพลุแตกแบบนี้ไปเลยนะร่ำรวยเงินทองกันไป และอยากพักผ่อนหย่อนใจอย่าลืมนึกถึงศักดิ์สยามเลคไซด์รีสอร์ทนนทบุรี ชอบเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ ชอบชอบ
สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
เฮ้ ว้าว
สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
เฮ้
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
อ่ะ
รำวงวันลอยกระทง
ไหนๆก็ไหนๆละ
ลอยกระทง
ใครอยากใครอยากรำกับหนูดีกับชาล็อตบ้าง
ให้เราสุขใจ
อ้าวรำฟ้อนไปด้วยกันหน่อยเร็วไปไปเฮ้จ้าไปเฮ้
เราทั้งหลายชายหญิง
เหล่ากูรูนางงามเชิญค่ะไปค่ะ ไปค่ะเชิญค่ะไปค่ะ ไปเอ้ย
ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง
อ้าว ไปแล้วอ้าว
รำวงวันลอยกระทง
อ้าวเลย ได้ได้ได้ป่ะ
บุญจะส่งให้
เราสุขใจเอาบุญจะส่งให้เราสุขใจ เอาต่อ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  ไปไปเฮ้เฮ้ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว เขาบอกว่านางงามนครนายกอารำสวยแต่ที่เก่งกว่ารำก็คือไปเชิญคนมาวันนี้มารำด้วยกันจ้ะไปเลยไป ไปไปไปเฮ้เฮ้ เอาบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
จ้ะเฮ้ เฮ้
เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
อ่า
ลอยลอยกระทง
ไป
ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วมารำวงเอ้าเอ้า
รำวงวันลอยกระทง
เฮ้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 
วันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน
สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวัน Loy Krathong เอ้า
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
อ่ะ สาวๆจ๋าเดี๋ยวเชิญพาออกไปลอยด้วยกันเลยเอาไปลอยกระทงด้วยกันเลยเรามีกระทงเตรียมไว้ให้ทางด้านนู้นค่ะขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมกันลอยกระทงเลยจ้าเชิญเลยจ้า
ลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
ไปเฮ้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  อ่ะลำด้วยลำด้วยได้ เอาเลยค่ะขอเรียนเชิญนะครับเหล่าสาวงามคุณชาล็อตคุณหนูดีนะครับตัวแทนจากอินฟลูเอนเซอร์ท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่าน